ขยันจังเลยวะ่ะโอ้ยอยู่บ้านก็ช่วยแม่ซักผ้าเร้วาใส่ตะกร้าเร็วโอ้โหเอาทีละน้อยพอลูกอยู่ตัวย่อเหมือนพ่อนะอ่ะเอาเอาเอาใส่เ,าาเรียบร้อยนี่อีกนี่อีกลูกอะนี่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 อันนี้ไม่ต้องลูกเอานะเอาใส่โอ้โห เก่งจังเลยว่ะนี่เอ็กครับ <c oughs> ครับเสร็จแล้วอันนี้ไม่ต้องอันนี้พอ่อพ่อบอกให้แยก <c oughs> อยังแม่ไปซักปไปไไปซักกับแม่ <c oughs> โอ้ซักผ้าเหรอ <c oughs> เออไหนไหนทำไง <c oughs> นี่แล้วอันนี้ใส่หมดยังเอ,เอาใส่หมดเอาใส่ให้หมดเลยแม<า>่ฮะแม่โอ้ไม่ไหวเหรอลูกอะ อออุ้ยแกงข้าวินน่ะว่นเกงเข้าวินน้อยนะ่ะขนาเข้าวินน้อยเนี่ยเนี่ยแกงเข้าวินน้อยอะไรอีกแกงข้าวินเนี่ยหมดยังอะอะไรอีก เครื่องผ้าร้องเหรอหนูใส่ช้าอ่ะมาปิดให้ก่อนเออเอออ่ะหนูใส่ยแม่เป็นคนกดเองหนูใส่เลยเออเดี๋ยวหนูเดี๋ยแม่กดไปเอาใส่เอาใส่อ,สอีกยังไม่ต้องกดลูก